สวัสดีครับพบกับผมนะครับปอน Twenty-Eight นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่งานครบรอบ สาม ปีที่วนิดาฟาร์ม นี่นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่วนิดาฟาร์มนะอย่างที่เปิดคลิปไปวันนี้เป็นวันครบรอบ สาม ปีนะครับของที่นี่ ซึ่งวันนี้ในรายชื่อที่เขาเปิดรับสมัครอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าคน ซึ่งถือว่าเป็นการจุคนได้เยอะที่สุดเลยตั้งแต่โรงงานที่เป็นเกี่ยวกับ meeting หรือว่าเป็นตกปลาแข่งอะไร
อือฮึ
งานนี้ถือว่าเยอะมาก สี่ร้อย คน ปลาที่ลงไปจำนวน หนึ่ง ตัน ซึ่งหลากหลายชนิด อย่างเช่นปลาช่อนทะเลปลากระพงปลากระมงนะครับปลาเก๋าเยอะแยะมากมายนะเราอยากมาให้ดูว่างานตกปลาที่วนิดาฟาร์มวันนี้ก็คือใหญ่จริงๆ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะมีนักร้องดารานักแสดงมาร่วมงานกันด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมอาจจะอยู่ไม่ถึงเย็นหรอกแต่ว่าเราจะเก็บบรรยากาศในช่วงกลางวันเนี่ยให้ดูกัน นู่นก็โดนปลาแล้วนู่น <laughs> มาข้างๆเลย
ไปอยากออกข้างนอกไป
เฮ้ยได้แล้ว
ได้ปลาอะไรครับ ลอง ซูมซูมยังไม่เห็นเลย โอ้โหเห็นแล้ว
โอ้โหเป็นไง ได้แล้ว โหแล้วคุณก็เปิดเพลงบิวน่าดูเลยนะ
กี่ชั่วโมงแล้วได้ปลาตัวหนึ่งเนี่ย
เห็นปลาไหม
ยังไง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักเที่ยงนะครับ ทุกคนก็จะเก็บเบ็ดหมดส่วนผมก็เก็บเบ็ดครับจะเก็บเก็บใส่รถแล้วแหละ <laughs> ก็ปลาวันนี้ก็ขึ้นค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็โอ้หลายชนิดเลยนี่ก็ปลากระพงนะข้างหลังนู้นได้ตะคองแล้วก็ช่อนทะเลนะบางจุดก็ได้กระมงนะไปครับเราไปเดินเล่นกัน ครับผมวันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งวันนะครับ ที่วนิดาฟาร์มครบรอบ สาม ปี คืองานนะยังไม่จบแต่ตัวผมอะจบก่อน <laughs> จบก่อนงานนะครับ ก็เดี๋ยวผมกลับก่อน งานเนี่ยก็จะดำเนินต่อไปใช้เวลาตกปลาเนี่ยได้ถึงหกโมง และหลังจากหกโมงก็จะเป็นกิจกรรมมีคอนเสิร์ตมีนักร้องมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ว่ากันไป ส่วนผมก็ กลับก่อน วันนี้ก็มาพามาชมมากกว่า อย่าถามถึงปลา วันนี้ไม่มีปลาให้ดูมีแต่ปลาของคนอื่นนะครับ
เฮ้ยเราได้เราได้ปลาไปแล้วนะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ดูครับว่าตัวขนาดไหน
คุณลืมเหรอ
<laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เจอกันที่ช่อง Twenty-Eight ครั้งหน้า วันนี้ผมก็ลาไปก่อนแล้วเจอกัน สวัสดีครับ